เปิดสต็อกรถ suv กันเลยนะคะ มีทั้ง Honda เอช อาร์ วี Toyota Corolla Cross นะคะ Honda ซี อาร์ วี นะคะ Toyota Sienna Honda Mobilio นะคะ หรือ Toyota Veloz มีมาให้เลือกเพียบแน่นอน ได้ตัวโฉมใหม่ตัวท็อปกันทั้งนั้นเลขไมล์หลักหมื่นเลยนะคะ สนใจคันไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ พิมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์ สี่สิบหก สำนักงานใหญ่สาขาที่ สาม ของเรา ศูนย์รวมรถมือสองย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านสุวินทวงศ์นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่มองหารถครอบครัวนะคะ เป็นทั้งรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง แล้วก็รถครอบครัว ห้า ที่นั่งนะคะ วันนี้นะคะพิงมารีวิวอัปเดตให้กับพี่ๆได้ดูเลยนะคะ มีทั้ง Toyota Sienna Honda เอช อาร์ วี Honda ซี อาร์ วี Honda Mobilio นะคะ Toyota Corolla Cross นะคะตัวหรือหรือจะเป็น Toyota Sienna หรือจะเป็น Toyota Veloz นะคะ มีให้กับพี่ๆได้เลือกถือว่าเยอะมากๆ ประมาณ สามสิบ คันถึง สี่สิบ คันกันเลย แล้วก็จะมีรถเข้าใหม่เพิ่งลงจากเทรลเลอร์มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้พิงมาอัปเดตนะคะ ในส่วนของตัวรถคร่าวๆให้กับพี่ๆได้ดูก่อนเลย สนใจคันไหนโทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ เรามาเริ่มตั้งแต่คันสีขาวคันแรกกันเลย คันสีขาวคันแรกกันเลย คันนี้เลขไมล์ถือว่าน้อยมากนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ ได้เป็น Toyota Sienna นะคะ หนึ่งจุด ห้า จี นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับคันนี้นะ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ กับราคาอยู่กับราคาอยู่ที่ สำหรับตัวนี้นะคะ ราคาถือว่า ถูกมากๆนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆนะคะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นเอง ตัวนี้นะคะจะเป็นในส่วนของตัวปรับไฟฟ้าในส่วนของแค่ฝั่งตรงข้ามคนขับ แต่ภายในเขาจะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ติดแอร์หลังมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน ต้นๆ เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ option จัดให้เต็มๆแน่นอนสำหรับ Toyota Sienna นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะสำหรับคันนี้นะ กับราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ นะคะ มาดูอีกหนึ่งคันตัวนี้ ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ Toyota Sienna นะคะ หนึ่งจุด ห้า วี ปี สองพัน ตัวนี้ได้รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ กับราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์อยู่แสนต้นๆเท่านั้นเองนะคะ กระจังหน้าของเขาไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ตัวนี้จะได้ตัวโฉมใหม่มาให้แล้วนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้แบบนี้มาพร้อมกับล้อแม็กรมดำสวยๆมาให้เลย นะคะสำหรับตัวนี้นะเขาจะปิดเปิดแบบออโต้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยจัดให้แน่นอน ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยน้ำตาลมาให้ติดแอร์รอบคันมีจอกลางมาให้อีกด้วย option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดให้เต็มๆเลย นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหาเซนต้าไว้ใช้งานนะคะ อยากได้รถครอบครัวไซส์มินิแนะนำเลยนะคะสำหรับคันนี้นะระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันมีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ ปุ่ม push start พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้เบาะหนังสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีจัดไปเลย ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ สนใจติดต่อหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปส่วนมากตัวท็อปจะเป็นตัว V นะคะ แต่ว่าสีขาวคันที่พิงรีวิวคันแรกอ่ะจะได้เป็นตัว G มาให้นะคะ มาดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ตัวนี้นะคะได้เป็น Honda Mobabio หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะคะ กับราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ได้เป็นตัว อาร์ เอส มาให้ ตัวท็อปมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ในส่วนของรุ่น Honda นะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์ที่ผ่อนถูกนะคะ ผ่อนอยู่แค่ หกพัน ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ ภายในเขาได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลมาให้ เพราะว่าตัวนี้เขาได้เป็นตัวท็อปมาให้ สามารถพับเบาะแบบนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารพับเบาะเช่นได้เช่นเดียวกันติดแอร์รอบคันนะคะ หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะโมบาบิโอนะคะ หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้ชุดแต่งรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ มาดูสีดำคันนี้ที่เพิ่งหลุดจองกันมาเลยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปของในส่วนของ หนึ่งจุดแปด อี แอล เช่นเดียวกันสำหรับตัวนี้นะ ได้เป็นน้องสีดำหลุดจองมาประมาณ สองคนละ ใครอยากได้เป็นเจ้าของกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า นะคะ กับราคาที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นตัวท็อปของเครื่อง หนึ่งจุดแปด มาให้ ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน ต้นๆเท่านั้นเอง ราคาถือว่าดีมากๆนะคะ ได้ชุดแต่งรอบคันตัวท็อปสวยๆมาให้เลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เขาได้เป็นล้อแม็กลมดำสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย มือจับตัวนี้แบบโครเมียมมาให้นะคะ หลุดจองมาแล้วสองครั้งนะคะ หลุดจองมาแล้วสองครั้งเลย ภายในคันนี้เบาะหนังสีดำพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสามารถพับเบาะเรียบได้นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้สนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิงแอนไลน์ได้สามารถพับเบาะเรียบได้นะคะ วางนอนได้สะดวกสบายมากสำหรับรถครอบครัวคันนี้นะคะ ส่วนสีแดงตัวนี้ สีแดงตัวนี้เป็นตัว อาร์ เอส ไม่แน่ใจว่าหลุดจองหรือยังแต่คันนี้ติดจองแน่นอน ได้ตัวท็อปสีสีนี้ได้เป็นสีพิเศษและอีกอย่างหนึ่งเป็นสีที่หายากด้วยนะคะ Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ หกหมื่น นะคะสำหรับคันนี้นะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ตัวนี้ติดจองไปแล้ว มาดูอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับตัวนี้ใครอยากได้รถ ประหยัดน้ำมันกันบ้างนะคะ แนะนำเลย Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ปี สองพันยี่สิบ นะคะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ได้เป็นน้องสีขาวมาให้ นะคะ เป็นตัวที่ประหยัดน้ำมันนะคะ คุณลูกค้า ยี่สิบสี่ กิโลลิตรมาให้กับคุณลูกค้าเลย ตัวนี้นะ ตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่ง เท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆเลย หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้นะได้ล้อแม็กรมดำสวยๆมาให้แบบนี้เลย ภายในคันนี้กันบ้างสำหรับคันนี้มือจับแบบโครเมียมมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ภายในคันนี้เบาะหนังสีแดงมาให้ นะคะ option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดให้เต็มๆแน่นอนนะคะพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย นะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของเบาะด้านผู้โดยสารก็สามารถพับเบาะเรียบแบบนี้ได้นะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย ตัวนี้ได้เป็นตัว รองท็อปมาให้นะคะ ติดจอหลังมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะคะสำหรับคันนี้นะ เซนต้าตัวนี้อีกหนึ่งตัวเลยนะคะ Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบหก นะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ได้เป็นน้องสีขาวมาให้ ตัวท็อปเช่นเดียวกันคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเอง นะคะสำหรับคันนี้นะ ส่วนตัวนี้นะคะโฉมใหม่ล่าสุดแน่นอน นะคะ Toyota Veloz หนึ่งจุดห้า พรีเมียมปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ เก้าหมื่น นะคะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้นะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ได้ตัวโฉมใหม่มาให้ล้อแม็กรมดำสวยๆให้มาพร้อมกับยาง Bridgestone ให้ด้วยนะคะ เป็นรถครอบครัวนะคะที่เปลี่ยนมาจากตัว Innova หรือ Avanza จะได้เป็นตัวนี้มานะคะอเนกประสงค์ถือว่าเยอะมากๆนะคะ ภายในเบาะหนังสีดำพับเบาะได้นะคะ พับเบาะได้สะดวกสบายแน่นอน ติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วยสำหรับคันนี้นะ warranty ศูนย์ยังอยู่นะคะ ป้ายแดงก็ขายอยู่ประมาณ เก้าแสน เพชรยนต์ขายไปแค่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะคะสำหรับใครที่มองหาเวลอสไว้ใช้งานนะคะ ตอนนี้เวลอสมีให้เลือกสีขาวแล้วก็สีดำให้กับให้เลือกเลย นะคะสำหรับ Toyota Veloz หนึ่งจุดห้า Premium ปี สองพัน ยี่สิบสาม นะคะ ได้ชุดแต่งได้สเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันมาให้เลย หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ หรือสาย Honda อีกหนึ่งคันตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปเลยน้องสีดำสวยๆทะเบียน แปดหนึ่งเจ็ดเจ็ด นะคะ ระบบเซ็นเซอร์รอบคันตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส นะคะ อี เอช อี วี นะคะสำหรับตัวนี้นะ ได้เป็นน้องสีขาวมาให้ เอ่อน้อยได้เป็นน้องสีดำมาให้ ภายในถือว่าสวยดูแพงมากนะคะ เบาะหนังสีดำพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ ตัวท็อปแบบนี้เขาติดซันรูฟมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะ ได้เป็นตัวท็อปแล้วก็ติดสลูปมาให้นะคะโฉมใหม่ให้กับคุณลูกค้าแน่นอน รถปี สองพันยี่สิบสาม ให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส นะคะ อี เอช อี วี ปี สองพัน ยี่สิบสี่ นะคะสำหรับคันนี้นะ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สีดำตัว อาร์ เอส สวยมาก นะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ สอง ตัวนี้จะเป็นตัวในส่วนของ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium เป็นตัว Premium แต่ราคาห่างกันนิดนึงนะคะ เลขไมล์ก็ห่างกันอยู่ ไม่แน่ใจตัวนี้ เลขไมล์เท่าไหร่ แต่มั่นใจว่าตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น นะคะ รถปี สองพันยี่สิบ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้นะคะได้เป็นสีเทาดำ หายากกับคุณลูกค้าหายากถือว่าหายากมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะ เพราะว่าตัวนี้เขาได้ไปส่วนของล้อแม็กแต่งซิ่งสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลย นะคะ คุณลูกค้าภายในคันนี้นะคะ คุณลูกค้าจัดให้กับคุณลูกค้าเต็มๆแน่นอน สปอร์ตมาก ราคาถือว่าดีมากๆ เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเอง ภายในนะคะ เบาะหนังสีแดงมาให้หน้าจอทัชสกรีนพวงมาลัย multifunction มาให้กับคุณลูกค้าครบเลยนะคะ สามแสน ขอโทษค่ะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะ มาพร้อมกับแอร์หลังให้อีกด้วย option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดให้เต็มๆแน่นอน เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น เท่านั้นเอง ได้เป็นสีเทาดำ แต่ว่าใครที่ไม่ชอบในส่วนของล้อแม็กแต่งซิ่งสวยๆ ก็แนะนำเป็นสีขาวคันนี้เลย นะคะ สีขาวจะเป็นล้อแม็กรมดำแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้ อยู่ใกล้กันตัวท็อปเหมือนกันนะคะ อยู่ใกล้กันตัวท็อปเหมือนกัน ภายในพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน คันนี้ หกเก้าเก้า ต่างกันอยู่ประมาณสัก สามหมื่น นะคะ อยู่เรียงกันเลยสิลูกค้าจะชอบสีขาวหรือชอบสีเทาดำก็ได้นะคะ option ฟังก์ชันเช่นเดียวกัน แต่ถ้าลูกค้าได้สีเทาดำไปจะได้ไมล์น้อยแต่ได้ล้อที่แต่งมา แต่ถ้าลูกค้าชอบแบบเดิมๆ แนะนำเป็นสีขาว ราคาห่างกันอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น นะคะ คันนี้หก หกเก้าเก้า นะคะสำหรับคันนี้นะ ส่วนอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับตัวนี้นะ ตัวนี้เป็น Honda ซี อาร์ วี สองจุดสี่ อี แอล อี เอส นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ แปดหมื่น นะคะ กับราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นเอง ได้เป็นสีเทาดำสวยๆ สีขาวคันนี้ไม่แน่ใจว่าติดจองยัง ตัวนี้ Honda ซี อาร์ วี สองจุดสี่ อี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้ถ้าเป็นในส่วนของ Honda ซี อาร์ วี ถือ พิงถือว่าเป็นรถที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นรถที่เข้ามาถือว่าเยอะมากๆ ตอน ตอนนี้เข้ามาอยู่ประมาณ เกือบสิบกว่าคันละนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปมาให้ภายในพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามหน้าจอทัชสกรีนมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย นะคะสำหรับคันนี้นะ ราคาถือว่าดีมากๆนะคะ ราคาถือว่าดีมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์แปดหมื่นเองนะคะ ราคาดีด้วย option ตัวท็อปจัดให้เต็มๆแน่นอนสำหรับตัว อี เอส แต่ก่อนลูกค้าถามหาเยอะมากนะคะ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะ ใครที่ชมในส่วนของคลิปรวมของพิงค์อยู่นะคะ อยากสนใจคันนี้ติดต่อหาพิงค์ได้เลย ติดซันรูฟมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย นะคะ แล้วก็ในส่วนของ สีขาวนะคะ ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าตัวนี้ได้เป็นตัว เริ่มต้นอ่าเขาเรียกว่าตัวกลางมาให้ติดแอร์หลังมาให้เรียบร้อยเลย ติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย นะคะสำหรับน้องสีขาวตัวนี้นะคะ ราคาถูกกว่าคันสีดำนะคะสำหรับคันนี้นะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รถปี ยี่สิบเอ็ด เป็นตัว E นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นกิโลเท่านั้นเองได้เป็นน้องสีขาว สวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ คุณลูกค้าบางคันก็ติดจองพิงก็แจ้งไปแต่ถ้าคันไหนที่ไม่ติดจองนะคะ คุณลูกค้ารีบเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก สำนักงานใหญ่ใสสำนักงานใหญ่สำนักงานใหญ่สาขาที่สามกันได้เลยนะคะ มีรถให้เลือกถือว่าเยอะมากๆในส่วนของรถครอบครัวนะคะ ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คันกันเลยนะคะ แล้วลงมาจากเทรลเลอร์อีกนะคะ คุณลูกค้าลงจากเทรลเลอร์อีกเยอะมากๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ ทุกคันพิงขอรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบ นะคะ ออกได้ทุกอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจธุรกิจส่วนตัวกิจการส่วนตัวออกได้นะคะ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนตรวจสอบได้แค่นั้นเอง กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยคลิปต่อไป พิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ